ดีนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาแหล่งใหม่ ซึ่ง
มาได้
เป็นป่าดงดิบเห็นไหม ป่ารกทึบรกชื้น เพราะเป็นป่ายาง
ช่วยแล้วลูกยางแตกแล้วมา
ใช่ปอกปักปอกปักทุกคนดู
เรียบร้อยมาเลย
นี่เราก็จะเดินทางไปทางนี้นะดูทางทุลักทุเล พอสมควร
มาเปิดคลิปอะไรก่อนเดี๋ยวมึงเปิดลาว
เห็นว่ามีปลากัดอยู่แหล่งนี้นะแต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไหม
ต้องมา
เดี๋ยวแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวชมกัน
มีคนมาท่าน
ตอนนี้ชมต้นยางไปก่อน เมื่อกี้บังหมาดก็ได้ไปแล้วนะแหล่งนู้นแต่ว่าได้ตัวเล็ก
โอเค Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดและบังเอียดก็อยู่กับ FC บังมาดโอเคสำหรับคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆมาช้อนปลากัดเป็นปลาสองน้ำนะทุกคนแหล่งนี้เป็นแหล่งสองน้ำบอกเลยบังเอียดจะไม่บอกนะว่ามีน้ำอะไรบ้างนะเพราะว่าน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าปลาสองน้ำมันทนและตัวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าบังเอียดจะได้ปลากี่ตัวและบังเอียดจะแยกชุดนี้ไว้แจก
ใช่กัน
FC ด้วยเพราะบังเอียดหล่อมาก
ลองสู้
สวยอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระตุ้งกระติ้งดุงกระดิ่งและตามรับชมเลยทุกคนมา
ไปกันเลย
แล้วเรามาดูกันว่าเรียบร้อยถ่ายแค่ตายมันบอกว่ากินไม่ได้ เป็นไรมาเรียนต่อไป
โอเคไปกันทุกคน มาดูกันว่าความยากลำบาก
ไป
แค่ไหน เป็นอย่างไร โอ้
ถ้าบังเอียดพาลงทางก็ไม่เป็นไร
เรียบร้อยก็แสดงว่าลงไง
ใช่
ถ้ามึงอยากพาลงก็แสดงว่าลง
ถ้าบังเอียดไม่ลงอ่ะ
ก็แสดงว่าไม่ลง
ดู นี่เห็นไหมทุกคนจำกันได้ใช่ไหมว่าที่บังเอียดพามาที่นี่คือที่ไหน เราลงไปทางนู้นหรือว่าไปทางนี้มัน
ไม่รู้ นู่นป่าปามอยู่ข้างหน้าไหม ทีนี้เรามาเจอสองทางทุกคนหนึ่งสองมังเหยียดไปไม่ถูก
จานนั้นในบังเอียดจำไม่ก็ถูกเอวนี่เห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนบังเอียดบอกว่า มาไม่ใช่นานที่ปีที่แล้ว ลืมใช่แล้วเรา
ทางครับทุกคน
อ๋อไปแหล่งน้ำทุกคนทางนู้นเห็นเขาไหมทุกคนไม่ใช่เรานะเขา มันเห็นมาไปตั้งมา
โอ้
เห็นไหมทุกคนมันเห็นเริ่มมัวแล้วเห็นไหม
ถูกอะไรที่ผิ ดแล้วทุกคน
นิดเดียวมันไม่เป็นไร
โอเคเอาเข้ามาทางนี้ มาทางนี้
ไม่เป็นเอา
ไปทางนี้
หมดไปแล้ว
โอ้โหทาง โอ้โหทุกคน
โอ้
โอ้โห
มันไม่บอกเงี้ยด้วยว่าตรงนี้ เดี๋ยวมึงไงค่อยโจยตุ๊กมา
ร่องหนึ่งร่องสอง
ถ้ากำนา
นี่ไงร่องหนึ่ง ร่องสอง
ไม่รู้ลงไหนต้องลงไหน
โอ้
มันเรียบร้อยแล้ว
ย โอ้โหเหี้ย
โอเคเห็นแล้วรอยเตียนมันแล้วมันเลยร่องนั้นแหละ
ร่องไหน
ร่องเตียนนั่นแหละ
เตียนทุกร่อง
ตรงไหนที่ยิงไหมเอ้ยใช่ตรงไหนที่
ตอนนี้เราก็ถึงมาแล้ว
สองตัวเดี๋ยวน้ำรอเลยมา
มันก็ถึงมาแล้วทุกคน มาดูกัน
มีโอกาสเจอในโพนะบอกเงียบได้เลย เงียบบอกได้เลย
นี่บัวเตียนมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เตียนมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวน้ำรอก่อนออกมาไง พี่ได้แล้วสองตัว เป็นย่างน้องหนึ่งน้องสองน้องสามมา
มาทุกคนไปดูกัน นี่เป็นสถานที่แบบนี้นะทุกคน
ยากลำบาก
ยากลำบากจริง มาดูกันว่าจะมีไหม เรามาจะเดินหาวอดก่อน อันนี้ยังแน่นี่รอยเดิน คนเดิน คนเดินเต็มหมด มาจะหาวอดก่อนมีแต่วอดปลาดี ตอนนี้เจอวอดปลาดีหนึ่งวอด วอดไม่น่าจะเหลือบางเหยียดเตียนเอง เจอแล้วเหรอ ถ้าเจอชาติดี มาลองตักดูก่อนดีกว่า ผ่านกันเร็ว เห็นกันไหมทุกคน ปลากิม ตัวเกเลยเหรอ โอ้ยมาต้องไปดูก่อนทุกคน ไหน ล่อ
น้อย
โอ
โอ้ลวดเอานิ้ว
้
เจอฟองเมื่อกี้
น้อย
ตรงนู้นตรงนู้น
เหยียดไม่ถูกไหมนี่ นั่นแหละคือเรียกว่าอันนี้พ่อเงียบยุ่งก่อน ถือ
ไหน
เรียบร้อย
ขนไม่ลง
เรียบร้อย
กดไม่ลง
เรียบร้อย เรียบร้อยมา
ผ่านกันแล้ว
ได้กันเหรอ
ตัวเมียไม่รู้
ไงนัดเนาะ
เนียนกริบเลย
ถ้าปัดยักษ์เริ่มมาเด้อ
จริง
โอ้
ตัวใหญ่
FC มึงเหยียดมา FC มึงเหยียดมา FC ไปไหนมาลงประกาศเออ
นี่ยังเหยียด
เรียบร้อย ให้มึงเหยียดจับก่อนเลย ให้มึงเหยียดจับก่อน เฮ้ยอย่ามามึงเหยียดจับก่อน น้องไหนนี่ตะกะ ไม่ใช่300ดู มีเจ้าของมึงมา
ไม่ได้ทีทุกคน
เจ้าของฮะ
บังหมัดไม่ได้ที
มีเจ้าของ
นี่ได้แล้วตัวนึงตัวเมีย เฮ้ยบัลละเฮ้ไม่ได้เลยเฮ้ อยู่ในมาเลยวะ
เด็กนู้ เล่เจ๊กนู้แม่ยาวเป็นนั่งวาวเลย
มันเลย แล้วปลามันไปไหนแล้วนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่มี
โบวังโน
ได้พวงอยู่นี่บ่
ไม่ได้สักตัว
อะไรนี่พวง
ไงเป็นเราก็ลองงดนะ
ไหนบังไง มึงไม่ต้องป่ามึงเงียบเป็นร้อนบังเด็ดเลยเอ้ยพี่มึงเงียบมึงเงียบรอไหม
ต่อ
ต่อ ลองบังนี่ไปเยี่ยมึง
วังไงบ้าง
เรียบร้อยออกมาไม่ได้สักตัว
เมื่อกี้ไม่บอก
ไม่ได้สักตัว
ได้ไปจ้าด้วย มีตัวพวกอะไรมั้ง มีตัวพวกอะไร
หัวแตกเลย
ไม่เจอที่ทุกคนนั่นละ ลาบเลย ลาบจริง
ได้กับพี่เลย
ไม่ได้สักตัวที่ทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยลงมาได้แต่ตัวเมียเลยตา เมียทั้งพี่ ต้องได้สักตัวสิทุกคน ไม่มีวี่แววเลย ได้ไหม ลาบ เรียบร้อย ไม่ได้ เรียบร้อยทุกคนเราอุตส่าห์เดินทางมาไกลไม่ได้สักตัว เจอแต่บอลลาย อะไร ไม่เจอกวางเลย ไม่เจอกวางที่ เรียบร้อยเลยไม่ได้ สักตัวเลย เฮลทุกคน ฮะ ใช่ไม่มีเลย ไม่พบเลย เรียบร้อยทุกคน ไม่เห็นเลย
อร่อย ได้เลยไหม ฮะจริงเหรอ อย่าเปิดไหม เรา
โอ้ หายากมาก
ไหนตรงนี้ที่ดำปืดตรงนู้น เราก็ไม่เดินหลายรอบมันเบื่อเลย ได้เลยใช่ไหม ถึงได้ไหม
ไปทุกคน ไปดูกัน เห็นว่าเขาได้กัน ยังไม่ได้ที่ เพราะเป็นที่ที่ซ่อนลำบาก FC เหอ บังหมัดเบรกก่อนนะ FC นะ
เหยียบเรื่องมาเด้อป้าทูน
โอเค
ได้แล้วตัวนึงเขียบปื้อ
ได้แล้วเหรอเห็นว่าบางอย่างได้ตัวใหญ่แล้วทุกคน
น้อยนังมาเหียบปื้อเลย
ใหญ่จริง
น่าให้เลย
ถึงว่า
เอาตัวนี้ใส่ถุงหน่อยใส่ถุง
ตัวบู
ใส่ถุง
ตัวใหญ่ได้ด้วยบางอย่างได้ตัวเล็กอย่าง
มันก็จะยุ่ม
บางอย่างแจก ปูเมีย
มั่ว
เดี๋ยวกูเนี่ย
ยุ่ม
แจกเป็นกู
มั่ว
ลงมา
ฮะ
ต้องโดดลงมันบางเงียบเลย
อุ้ย
แล้วบูเจ๊ก่อนไปเอาปีเดียว
ยิงมาต้องโดดลงมันบางเงียบเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเกี่ยวพืชเลยมันเลย
ต้องให้เจอกวางก่อนเลย
ไม่ต้องเจอเลย ลงเลยมา
ไม่โอ้ ลึกจัด
เราอยากได้ประคัดแดงนี่ต้องนำมือ
ได้เดี๋ยวเงียบเอามาให้รอบหลัง
เอามาไว้นั่นกันเดี๋ยวผมไปเอา
เลขกับเขียวเนาะ โอเคโอเค
ไม่เลยไม่ได้เลยมึงอ่ะ
วันนี้ FC จะมาเกียรติเดี๋ยวเอาปลาแดงมาไหม ปลาแดงเยอะมากนี่ที่บ้านมา
เนี่ยทุกคนหวัดได้ ตัวเมีย
มาต้องโดดลงมาเมื่อกี้
ฮัลละ
ลงไป
หัวกูจะได้ใส่ละต่อไอ้เวทนี่วันนี้
ให้เบลเฮทุกคนเฮ้
โอ้ย บ้อง หลา
โอ้ย มาจับมั่วๆก็มันยังไม่ได้ทุกคน
ไม่บางเบียด บางเบียดคนดังในยูทูบ เมื่อวานได้กี่ตัวเนี่ย
ได้2ตัว
อ๋อมันมากันนะ
สู้บางเบียดไม่ได้
ใช่แล้ว
พ่อบางเบียด
สู้บางเอียดไม่ได้ สู้ไม่ได้เลยทุกคนเหอะ ลาบวันนี้มา FC มาเพียบ บุกป่าผ่าดง ป่าดงคงไพรแล้วทุกคนเหอะ น่าเห็นดูแล้วบังหมาดเดินกางเกงก็กินหลุดแล้ว ก็ยังไม่ได้นะตรงนี้บังหมาดเดิน นานแล้วก็ไม่ได้ บังหมาดมีถุงเดียว หมาดก็จะซ่อนมั่วๆ เผื่อได้ เรียบร้อยไม่ได้ทุกคน ก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ เอา จ้วงกันอีก ก็ไม่ได้อีก โอ้โหทุกคนเฮ้อเหนื่อย พักก่อน โอเคทุกคนตอนนี้บังมาดกับ FC ก็ได้ยอมเป็นที่เรียบร้อย
ยกเครื่องแล้ว
พอ ไม่ไหว หมดแรงจะเป็นลมตอนนี้บังเอียดก็ไม่รู้ยอมหรือยังเดี๋ยวมาดูกันของบังเอียดกี่ตัว
น้ำปาล์มแทงติดกางเกงในเด้
นี่ของบังมาด
มาดูบังเอียด
ดูของเอียดโอ้โห นี่ของบังเอียดทุกคน
ดูของ FC ดูตัวเล็กกันบ้างมาดู ตัวเล็กกันไม่ได้น้องปากกระจักเลย
เดี๋ยวก็ดูของ FC มาจะดูของ FC นี่คือของ FC สุดจัด ตัวนี้ บ้องแกโอเค เดี๋ยวมาดู FC เอามาดูนี่ตอนนี้ FC มาเพียบเลยเดี๋ยวเราจะมาดูของ FC กันทุกคน เดี๋ยวมาดูสิ
ไม่ใช่บังเอียด
โอ้ตัวนี้ก็บาดเจ็บบังเอียด
บังหมาดจับได้
โอ้โห FC จับชาติเร็ว รอตัวนี้พุ่งแหก ที่ได้เลยโลกมันก็มังมาเลย ทางปาล์มเลย ทุกคนเลยนี่ของ FC
ไม่เต็มทีเดี๋ยวนะมัน
นี่กระลุยเพียบ สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนเนาะ
เป็นลม
จะเป็นลมทุกคน เหนื่อยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บังหมัดด้วยนะครับ FC เหอ
มึงใต้คลิปเหมือนกัน
แล้วกด กระดิ่งด้วย
ดัง
เพื่อเป็นกำลังใจให้บังหมัด ถึงบังหมัดจะไม่แจกแต่บังหมัดก็ไปแจกในช่องบังเอียด
ใช่เอามาเลยมาไม่พอ
เอาไป
ไม่เอาอันนั้นไว้มาเอาที่ตายมามีเยอะ
อะไร
มาแหล่งนี้มาเก็บไว้ดีนะ
เก็บไว้ดีพลือนี่ไม่รู้จะรอดไหม
มันที่ตายแล้วมา
ลอกมันลูกหนูช่วยนี่ FC มาเพียบสำหรับ
ต้องไป
EP นี้ FC มาเพียบเรามาที่ไหน FC เราอยู่ไหนกันตอนนี้บอกที
เส้นยางมัน
เส้นยาง
ไม่ใช่อยู่เส้นยางก็ถามว่าเราอยู่กันที่ไหน
อยู่ที่ไหน
ปีกทับปีก
ครับ
ทับปริกทุกคนบางมาจะไม่บอกนะ FC ทุกคนบอกอย่าบางมาคนบอก
เรียบร้อย
แต่เข้าไม่ได้หรอก FC เข้ามาในสวนนี้มันสวนเขาถ้าเขาไม่พากันมาเข้าไม่ได้
ไอ้นี่ตัว
เฮ้ไปเลยเฮ้ นี่มึงเห็ดบ่อแรกใช่ไหม
ไปไหม
มึงเห็ดนี่บ่อแรกใช่ไหม
ใช่
เรามึงเห็ดจับมาวางหน่อยมาเลยดิ
นี่บ่นี่
ตาย เลย โอ้ยลูกแข้งบ่อแรกวันนี้นะบ่อผักบุ้งของบุ้งก็ได้ตัวเท่านี้ โอเคมึงมัด ไปก่อน ไปกับมึงเห็ดก่อน
ไป
มึงเห็ด
เจ้าไป
ไป สำหรับคลิปนี้มาไปก่อนทุกคนไปเลยเฮ้